ครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับ เหรียญเสมาหน้าเลื่อนหลังเลื่อน เหรียญนี้ที่จะสร้างเป็นพระประจำปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นรถรางรถไฟคู่ที่นิยมสุดนะครับ ก็ถ้าเป็นเนื้อนิยมสุดก็จะเป็นทองแดงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะสร้างน้อยนะครับ ในยุคนั้นก็ เป็นวาระที่ครบ หนึ่งร้อย ปีของท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้พอดีด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบชุบอัลปาก้านะครับ ซึ่งจะนิยมรองลงมาจาก เนื้อทองแดงกระไหลนะครับ แบบนี้นะ อ่า เนี่ยนะครับ แม้จะมีรางคู่อยู่ข้างคอนะ เป็นรางรถไฟนะครับ มีทั้งบล็อกขยื่นแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะไม่ใช่รางคู่นะ จะเป็นบล็อกขยื่นนะครับ แต่ก็จะมีเส้นคู่ข้างคอแต่จะไปคนละทางกันนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยนะครับ เห็นไหม พอดีเหรียญนี้นะครับ ผมเลี่ยมไว้นานแล้วล่ะ แล้วก็ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะ ขอแบ่งไปนะครับ น้องเขาน่าจะเป็นทหารนะครับ อยู่สามจังหวัดชายแดนใต้นะ ช่วงนี้ก็เลยมาขอบูชาแบ่งไปนะ เดี๋ยวผมจะต้อง ส่งไปให้เขาที่ปัตตานีนะครับ ซึ่งหลวงพ่อทวดเนี่ยใช้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะท่านเป็นพระนิรันตรายนะเพื่อนๆนะ ปกป้องคุ้มครองนะครับ ตามความเชื่อของเรานะครับ บทสวด บูชาท่านก็คือนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควานะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวส่งไปปัตตานีผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเหรียญ ส่งไปแล้วก็จะไม่มีเหรียญนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปสักนิดนะครับ วันนี้ผมก็จะทำเป็นบล็อกรางรถไฟที่นิยมสุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันเลยนะครับเพื่อนๆ เอาจากด้านหลังเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดแบบนี้นะครับ อยู่ในใบเสมานะ อ่า เนี่ยนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้แบบนี้นะเพื่อนๆนะ อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปของท่านพระอาจารย์ทิมนะ เขียนว่าพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะครับ แล้วก็จะมี การตอก ประจำปีก็คือ ห้าห้า นะครับ จะมีทั้ง ห้าห้า จุดกับไม่จุดนะครับ ผมสังเกตในรางรถไฟเนี่ย ห้าห้า จะไม่จุดนะครับ ก็จะไม่มีจุดตรงนี้นะ ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นคู่เห็นไหมครับ ที่ลากมาถึงคอของอาจารย์จากตัวอักษรฟอนต์เนี่ยนะฮะ ลงมาเป็นเส้นคู่ชัดๆตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่ารางรถไฟนะ แล้วก็จะมีเส้นสายฝนวิ่งพาดลงมาเยอะเลยฮะ มีเส้นแตกต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะ ในเหรียญนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งเลยนะ แล้วก็อายุเหรียญก็จากที่สร้างมาตอนนี้ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีแล้ว ในปี ห้าห้า เนี่ยรู้สึกจะเป็นปีมะโรงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นปีแบบ มงคลนะ ปีมะโรงแถมปลุกเสกในวาระเสาห้าด้วยนะครับ เหรียญนี้ก็เลยได้รับความนิยมนะเพื่อนๆ รู้สึกว่าบล็อกรางรถไฟเนี่ยจะสร้างประมาณ ที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ รู้สึกจะแค่หมื่นเหรียญนะ ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราลงลงลงกล้องในส่วนที่เป็นรางรถไฟเลยแล้วกันนะครับ ซ้ายมือของเรานะเพื่อนๆนะครับ ตรงคอของอาจารย์นะ ชัด เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ จะมีเส้นเป็นคู่นะครับ วิ่งมาจากตัวอักษรนะครับ จากซ้ายลงมาขวานะ อ่า เนี่ยนะครับ เข้าไปที่คอของท่านอาจารย์ทิมนะ เห็นไหม เส้นนี้นะครับ ทำให้เส้นเรียกว่าเส้นรางรถไฟนะ อ่า จะมีอยู่ในบล็อกนี้นะครับ เนี่ยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นบล็อกที่นิยมนะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวดูในเหรียญ ที่เป็นทองแดงรมดำบ้างก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นเส้นนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม ชัดเจนนะ นะครับ แล้วก็จะมีเส้นเนี่ยนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็จะมีเส้น เป็นสายฝนวิ่งลงมานะ มากมายนะครับ ที่ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งของบล็อกนี้ด้านหน้านะครับ ตรงใต้แขน เนี่ยนะครับ ก็จะมีเส้นนะครับ เส้นนี้นะ เห็นไหมฮะ เป็นเส้นบางๆ อยู่ใต้ข้อศอกของหลวงพ่อทวดนะครับ เนี่ยนะ ไม่ค่อยชัด อ่า เนี่ยนะครับ เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะ นะครับ ก็ถ้าสะสม ผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็อยากจะสะสมไปที่บล็อกนี้นะ เพราะว่า เป็นบล็อกที่นิยมสุดนะครับ ส่วนบล็อกที่เป็นแบบ ขยื่นแล้วก็มีเส้นคู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้เรียกว่ารางรถไฟนะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ เส้นจะต่างกันเห็นไหม อันนี้จะวิ่งจาก จากด้านซ้ายขึ้นไป เนี่ยนะครับ นะ อีกแบบหนึ่งนะ ไม่ได้วิ่งจากตัวอักษรลงมาที่คอนะ แต่จะวิ่งจากตรงพื้นที่ว่างเห็นไหมครับ ขึ้นไปที่ประมาณแก้มนะ อันนี้ก็เป็นรางคู่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นบล็อกที่ขยื่นตรงศีรษะ ตรงนี้นะครับ ผมก็ว่าเป็นบล็อกที่น่าสะสมอีกบล็อกนึงนะ เพราะว่าก็สวยงามเหมือนกันนะครับ แต่ที่ต่างกันตรงนี้ที่ผมสังเกตก็คือ ถ้าเป็นบล็อกเนี้ยห้าสิบห้าเขาจะมีจุดด้านหลังเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ จะไม่เหมือนกันนะ อ่า แต่ถ้าเป็น รางรถไฟเนี่ยนะครับ อ่า เห็นไหม ห้าสิบห้า ด้านหลังเขาจะไม่มีจุดนะครับ นะ เท่าที่ผมมีนะ ไม่รู้ว่าที่เพื่อนๆมีเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ลากจากตัวอักษรลงมานะครับ ที่คอนะ ซึ่งจะต่างกันนะครับ บางทีอาจจะสับสนได้นะครับ พอเป็นเส้นตรงคอเหมือนกัน แต่ แต่ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อน ซูมยากจัง เนี่ยนะครับ อ่า ไม่เหมือนกันเห็นไหม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมคงต้องแพ็คก่อนแล้วก็ส่งไปให้ช่วยคุ้มครองรั้วของชาตินะ อยากให้ ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ดูแลประเทศพื้นที่ของเราให้มั่นคง แล้วก็ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ทำมาค้าขายรุ่งเรืองนะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะครับผม วันนี้ก็ลากันไปด้วยเหรียญหลวงพ่อทวดบล็อกรางรถไฟเหรียญนี้นะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควาครับเพื่อนๆ สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ